คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวอีก ห้า จุดถ่ายรูปสุดชิคในโอกินาวากันต่อค่ะ จุดถ่ายรูปสวยๆในโอกินาวาจุดที่ หก นั้นเหมาะสำหรับสายกินสายช็อปมากๆค่ะ เพราะมิฮามะอเมริกันวิลเลจคืออเวนิวขนาดใหญ่ที่รวมร้านค้าร้านอาหารมากมาย โดยมีแลนด์มาร์คเป็นชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ ฉะนั้นถ้ามาถึงแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปกับชิงช้าสวรรค์สักแชะสองแชะนะ ที่นี่ตั้งอยู่ริมทะเลด้วยนะ บรรยากาศดีทีเดียวเชียวล่ะ ถ้าเดินมาถึงทะเลแล้วลองเดินต่อไปอีกนิดจะเจอโซนคาเฟ่และร้านอาหารริมทะเลค่ะ ตรงนั้นมีจุดถ่ายรูปชิคๆที่ฮิตในอินสตาแกรมคนญี่ปุ่นอยู่ด้วย วงพระจันทร์ดวงนี้ไง จุดต่อไปคือ Beachside Pizza Bar ร้านพิซซ่าริมทะเลค่ะ บรรยากาศดีมาก แถมเก๋ตรงที่เก้าอี้นั่งเป็นชิงช้าหันหน้าเข้าหาทะเล ถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยชิคสุดๆ แถมพิซซ่าก็อร่อยด้วยนะ ใครเป็นสายคาเฟ่เราเชียร์ร้านนี้สุดใจเลย จุดที่ แปด คือบีเซฟูคุกิ หมู่บ้านที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้จนกลายเป็นอุโมงค์สวยๆสำหรับถ่ายรูปชิคๆ แถมยังตั้งอยู่ไม่ไกลจากชูราอุมิอควาเรียมอีกด้วยล่ะค่ะ จุดที่ เก้า คือหนึ่งในไฮไลท์ของเกาะโอกินาวาเขาล่ะค่ะ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจาก Heart Block หรือหินรูปหัวใจนั่นเอง ข้างๆมีทุ่งดอกหญ้าขนาดใหญ่ด้วยนะ ตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยสวยมาก จุดสุดท้ายนั้นอยู่ใกล้สนามบินมากๆค่ะ เหมาะสำหรับแวะไปเดินเล่นถ่ายรูปชิลๆก่อนกลับไทย เพราะเซนากาจิมะอุมิคาจิเทเรสนั้นเต็มไปด้วยร้านค้าคาเฟ่มากมาย โดยเฉพาะแฮมม็อกคาเฟ่หรือคาเฟ่เปยวนร้านเนี้ย บรรยากาศชิคสุดๆ เซนากาจิมะนั้นตั้งอยู่ริมทะเลเลยค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมแวะไปเดินเล่นชมพระอาทิตย์ตกสวยๆก่อนบินกลับไทยด้วยนะ สำหรับทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน MSIG ประกันภัยที่ทำให้เราได้ออกเดินทางอย่างมั่นใจด้วยนะคะ